ฟุตซอลไทยแพ้แต่ได้ใจกองเชียร์ต้องบอกว่าเมื่อค่ำที่ผ่านมาการแข่งขันฟุตซอลคอนติเนนตัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศไทย ซึ่งรอบชิงเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเช็กนะครับ ซึ่งทีมชาติเช็กเนี่ยเป็นทีมจากยุโรปที่มีอันดับเหนือกว่าทีมชาติไทย ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยในครึ่งแรกเราจบไม่คมและเป็นทีมชาติเช็กที่ขึ้นนำไปได้ศูนย์ประตูต่อห้านะครับครึ่งแรกเราตามอยู่ห้าลูกนะต้องบอกว่ากองเชียร์ที่บางกอกอารีนาเนี่ยถอดใจไปแล้วกลับบ้านไปแล้วต้องบอกว่าครึ่งหลังเราแก้เกมมาดีและยิงคืนมาได้ห้าประตูนะครับต้องบอกว่าเริ่มจากวรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์ณรงค์ศักดิ์วิงบอลอธิชาประภาพันธ์ อรงกรจันพรแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เป็นวรศักดิ์มายิงไล่มานะครับแต่ทีมชาติเช็กก็ยังนำเราอยู่หกต่อห้านะเขาได้ประตูจากแฮตทริกของดอทนะครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้เราสู้เต็มที่ในครึ่งหลังนะครับก็พยายามจะเล่นทั้ง power play ก็ดีเรามีโอกาสจะยิงแต่สุดท้ายก็เป็นเขาเป็นเสาเป็นคานไม่สามารถตีเสมอหกต่อหกเพื่อไปต่อเวลาได้นะครับแต่ว่าเกมนี้ต้องบอกว่าได้ใจกองเชียร์และเราได้เห็นรูปแบบการเล่นของทีมรุ่นใหม่กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นนักเตะรุ่นใหม่ที่มาติดทีมชาตินะครับก็เห็นว่าเฮ้ยรูปแบบของโค้ชคาร์ลอสก็ถือว่าดีนะครับมีการเล่นที่รวดเร็วขึ้นจ่ายบอลได้แม่นยำขึ้นรวมถึงการเล่นร่วมกันได้ดีขึ้นครับก็มีแค่จังหวะสุดท้ายการจบสกอร์ที่เราต้องเน้นและมีสมาธิกับมันนะครับแต่ถือว่าเราก็ได้ใจกองเชียร์แล้วก็ได้เห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับถือว่าชุดนี้เราจะต่อยอดไปในชิงแชมป์อาเซียเอเชียนในรอบคัดเลือกในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับก็ต้องติดตามกันดูว่าชุดชุดนี้จะมีใครเข้ามาเพิ่มเติมบ้างหลังจากที่ชุดนี้ก็ทำได้อย่างดีก็เชื่อว่าในการรอบคัดเลือกของเอเชียนคัพเราจะได้เห็นนักเตะที่เข้ามาเติมเต็มมากกว่านี้นะครับก็ยังไงชื่นชมนะครับชุดนี้สู้ได้ใจถึงจะแพ้แต่ได้ใจกองเชียร์นับหมื่นคนที่แบงกอกอารีนาครับผม